สวัสดีครับ อยู่ที่งานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสพม.สุรินทร์นะครับ ตอนนี้พิธีเปิดและมอบโล่รางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพา ผมจะพามาดูบรรยากาศของการจัดบูธนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นบูธอยู่ที่หอประชุมของสุรวิทยาคารนะครับ จะเป็นผลงานดีเด่นของแต่ละโรงเรียนนะครับที่ทำ สัมภาษณ์เลยครับทำบูธไหนครับนี่
นี่ครับ
จากโรงเรียนไหนครับชุดสวยจังเลย สาธิต ไหนอธิบายหน่อยครับบูธเกี่ยวกับอะไรครับ
พูดเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นการส่งเสริมการอ่านตามแนวลิซ่าค่ะ
อ๋อที่รับโล่เมื่อเช้านี้ใช่ไหมไหนทำยังไงส่งเสริมยังไง มีการแกล้งน้องนะ
เลยนะคะ ก็จะเป็นแผนงานการขับเคลื่อนนะคะของโรงเรียนเรา
อ๋อ ขอสาธารณสุขจิตนาสีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เราจะดู
ฮัลโหล
จะพาดูตรงไหนที่ว่างๆนะครับ
ครับผม
โรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับ
ท่าน
Best Practice
จิตรกรผมงามนะครับโรงเรียนตั้งใจกับท่าน
บูรณาการ ทอดศาสตร์ผ่านหมู่บ้านนะครับ
ปฐมอินปรุงนะครับคุณพระไทยประชาสรรค์ยังไม่ลงทะเบียนนะครับถ้าหากว่าท่านยังอยู่กรุณามาลงทะเบียนให้ด้วยนะครับ
โอเคนะครับ โรงเรียนเบิร์ดวิทยาศาสตร์นะครับ
ขอบคุณครับ
บี วี เอส เจ แซด ปลูกฝังความรักในสถาบัน
ท่านจิตรกรผมงามนะครับ
ครับนะครับ
ท่านปฐมอินปรุงนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
อาจจะได้แต่หัวข้อนะครับ ภาษาที่ต่างประเทศที่สองนะครับ โรงเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ นี้บูธสวยงามมากครับแต่ละบูธ เป็นผลงานดีเด่น เหรียญทองเหรียญรางวัลนะครับ นี้น้อมนำราโชบายนะครับ ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติที่ยั่งยืน
งามแล้ว
มีแต่บูธอลังการนะครับ อันนี้โรงเรียนรามวิทยานะครับโลมากเยอะมากเลย อันนี้โรงเรียน <laughs> โรงเรียนบึงนครนะครับประชาสารแล้วเราพาอาจารย์เลยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ค่ะ
นำเสนอเรื่องอะไรครับ
อันนี้โรงเรียนบึงนครประชาสรรค์ของเรานะคะ ได้เบสชนะเลิศเรื่องอ่าการสร้างผู้นำผ่านกิจกรรมจิตอาสา แล้วก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ
ขอบคุณคุณครูมากครับ
ค่ะ หนึ่งแก้ว
เฮ้ยขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้โรงเรียนศรีรามประชาสรรค์นะครับ รู้สึกเห็นหน้าตลอดครับ โอเคครับ มีนิทรรศการที่ได้รับรางวัลในการประกวดนะครับ ของแต่ละโรงเรียนออกมาแสดงเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปยังผู้บริหารนะครับท่านผู้บริหารรองผู้
เป็น best practice
ค่ะว่ามีคนกิน
อำนวยการแล้วก็คณะครูที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับรบกวนท่านติดต่อลงทะเบียน
น่ากินของเราอยู่
อันนี้ก็มีทำอาหารด้วยนะครับ
ให้ ทางคณะผู้อำนวยการด้วยนะครับ
คอนวอยนี่หิวนั่นหิวนี่ดีเนาะ
มาขอขออนุญาตประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ
เป็นทำอาหารแล้วก็มีของฟรีด้วย ครับ
อีกครั้งนะครับท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับรบกวนท่านติดต่อลงทะเบียนกับฝ่ายลงทะเบียนให้ด้วยนะครับอาจจะอยู่โซนด้านหลังนะครับผมขอบคุณครับ
มีลูกเสือจิตอาสา Best Practice นะครับ
พี่อยากทราบไหมคะ
กิจกรรมประเทศอันนี้กิจกรรมอะไรครับ
อ๋อ อันนี้คือ บูธของโรงเรียนรัตนบุรีค่ะนำเสนอการทำอะไรคะบอก
ครับผม
นำเสนอการทำแซนด์วิชค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับอร่อยด้วย
ใช่ค่ะ ลูกค้าแบบยาวๆ
นิทรรศการน่าสนใจมากครับ อันนี้โรงเรียน โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์นะครับ คุณ <laughs> คือเจ้าของโรงเรียนหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ อันนี้เมื่อกี้คนเต็มมากเลยนะครับในเราเลือกตอนคนใกล้จะหมดแล้วนะครับเกรงใจ
ชอบพัดพัดขายไม่ต้องกินเป็นฟัดในส่วน
โรงเรียนท่าศรีนครทำเรื่องอะไรนะ การใช้ ที เอ็น เอส Self Model นะครับท่าตูประชาเสริมวิทย์นะครับการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ผู้มีความสามารถพิเศษ ในโรงเรียนนี้ นะครับ เป็นลูกเสือนะครับ โรงเรียน โรงเรียนรัตนบุรีนะครับ การจัดการเรียนรู้ ความคิดสร้างสรรค์ ทำดีโมเดลนะครับ โรงเรียนเบิร์ดวิทยาศาสตร์นะครับ <laughs> ก็ไปแบบเร็วๆนะครับตรงไหนไม่มีคน อันนี้โรงเรียนปราสาทวิทยาคารนะครับ มีลูกเต๋าเท่นะครับอ่าอ่า โรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับ การบูรณาการการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านชื่อหมู่บ้าน โฟโมเดลนะครับโรงเรียนโคกยางวิทยา สวยครับสวย โรงเรียนประดู่แก้ว โรงเรียนลาซาวิทยาคมนะครับ พอเสร็จกำลังมอบโล่พอดีครับ ดีครับผม
ครับขอขออนุญาตเชิญทางนี้ครับ
สุราวิทยาการ
ครับ เชิญครับเชิญครับ อันนี้ครับ
เราไปตรงไหนว่างๆนะครับ อ่าผมดูผมพาดูรอบนอก โรงเรียนดอนแรด สุดยอดครับสวยงาม โอ้โหโรงเรียนโบเชตวิทยานะครับเรื่องสิ่งแวดล้อม <laughs> โรงเรียนสัมภาษณ์หน่อยครับทำอะไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
วิดีโอด้วย ทำอะไรบ้างเนี่ยเอาอยู่ตรงนี้อ่า เป็นบอร์ดสวยมากเลย
ก็อันนี้มันจะเป็น เป็นโรงเรียนเพื่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะ เอาสเต็มศึกษามาผนวกกับโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี
อ๋อจ้ะ
ก็สร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อม
ขอบคุณครับ
แบบตัวอย่าง
มีตัวอย่าง โครงงานเนาะ
อันนี้เป็นถังดักไขมันแล้วก็อันนี้เป็นที่ ที่พ่น ก็ เครื่องรดน้ำอัตโนมัติ
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับโอเคครับขอบคุณครับ โรงเรียนแตนสิริครับ นี่มาซอยนี้บ้างครับซอยนี้บ้าง สีพายนะครับ เป็นนางงาม
ไว้ข้างหลัง
หลักสูตรนะครับหลักสูตร ให้ยกกล้องมา
เขาเรียกเรียกพยานมาครับ
นี่ก่อนไหม ไม่ต้องถ่ายเลย
แต่ถ้าอยากสมหวังแน่ๆ
ยังไม่ทัน โรงเรียนนางงามนะครับ สำโรงท่าวิทยาคม มีคนเยอะเราจะหลบคน โอ้โหมีหลายเรื่องเลยครับโรงเรียน สุรินทร์วิทยาคมนะครับ นิทรรศการสุดยอดครับขอบคุณครับ